เอาเอาเริ่มเริ่มเลยครับ
โอ้ โอ้ละนอ เออละเปิ้นเวินแก้มน้องเปิ้นเวินเสาบรรทัดตรงเดินละจิกกอกอหวางก็บ้านจากโดนกลางนูนหนุนบ้านจันมีแต่แก้มปันวันนั่นขามใหญ่นาคุ้ยเบิ่งบนใดแห่งสวยสาวงามขึ้นใหม่แก้มใบไม้ แก้มใบไม้แก้มบะสาวคูล่างามเลือหูเลือตาแก้มบ้านสั่งมิงปิ้งจิงแก้มน้องปิ้งจิงปิ้งจิงแก้มบ้านดอนแดง แก้มดัดแป้งแก้มเหมาแป้งโหบเลี้ยวบางนากระจนโหบจุดด่างดำขาว ปากบ่แดงกระท่าเก่าคิ้วท่าดินหมอแม่งอนันแม่นเจ้าท่าน้ำบอละแม่มอมจอมหัว กับทั้งหนนกขัวเจ้าท่าน้ำหรือไม่จังเป็นหมอลำใหญ่วิ่งแล่นน้ำเกียนอยากให้เขามาเวียนเคยกินแล้วยามแนวว่าเตาหิวน้ำมันหอนมันหน ลอยเขามาวนอยากกินต้มปลาข้อใหญ่ อีเวน เอ้ย
อิ้ว <laughs>
โอ้ยน้อ แม่บอกบอท่านมี เอ้ย
เอา
ลาไม่ว่าเด้อนางเขาเหลียวดูหน้าของนางมาต่างลือทั้งเป็นแม่ห่างผัวทิมบ่อนางห่างกะสังห่างผัวปานีปากะสังมันตีปาแล้วเอาไม่เอาไผก็ได้แนวนั้นสำคัญหังแบบนั้นตามต่างหัวมันสิงเด้อพอมีแต่ฝันหามีแต่แนวนำห่างมันบ่พังคือทางตักกินคือเก่ากะยังได้ลูกเต่าขลานหล่นสืบแนวผัวห่างเลวหาไม่มาแทนตั้งแต่แหวนนางเสียเหียมือยังสื่อแหวนในมือเสียทิ่มเงินมีสื่อไม่ใจผมเด้อมันหล่นมากตั้งแต่ห่างก็ลมห่างต่างเขานุ่มและเท่าว่าแต่มากกลัวใจนุ่มและเท่าว่าแต่มากกลัวใจผมบ่ตีเตือนใบห่างก็ตามพ่อได้เอาไปเรือสีเล่มกินสั่งเทียนที่เวียนดินแม่ห่างคือสีห่างใส่ไว้กองเคยใส่เคยใส่ไผ่เก่าติดปับมานอนหลับเขาปลูกลูกกินมันยามตำมันนางเห็นมากับบ่ต่างแต่ได้เมียแม่ห่างนี่ทอมพ่อทุกคนทนทานถูกมาดูดันพันพาเว้าให้ผมเถิดหน้าโอ้ยแนวห่างบ่ทางตีห่างลูกตีแหงมากตัวผมลูกอยากนมตัวว่าผีหลอกทำคนบอกไปทงหาคุ้ยลูกนอนหลับแล้วกลัวสินอนลงใส่อู
ตบมือตบมือตบมือ
ใส่อูในพอดีกันอยู่กับบัดเนาเห็นกลางคืนหายมากลางเว้นได้สี่ตัวลูกหนีจังโกยที่ข้านขึ้นสู่ขวดเบาพอมวนเหล่าทอนออาขันผัวป้านี่เขาเอินแม่ห่าง แม่ห่างบักสิงท้องมันห่างได้หาเมียแม่ห่างเท่าที่ผู้สาวจะจอยมาเกี่ยวกับบ่เอา บ่เอาขันมาเกี่ยวบ่เอา มักตั้งแต่แม่ห่างยังวะ
เอา ยาวยาวยาวเบิ่งครับยาว
โอ้ยคันเราสิแค้นคือไปตะเบิงเฮือนเนาะ
ไอ้ก็โอ้ยก็ใช่แค่ลูกเขาทานเนาะ
เออ บ่แค้นก็ก้องก็ได้ไหม
เราไม่ว่า เอาเด้อคะนี่ละแม่บัดนี้จักเก้าเรื่องเก้าเรื่องปางก่อนที่ทนก่อนที่นำเอาเมียมันยาแก่นข้าวแขนข้าวแขนนางมโนลาภายที่เบลาเวียนเจิดเชิญเจิดเชิญไปผู้เดียวหวังหวังที่คืนบ้านเก่าหลังสั่งยาแล้วที่พื้ปีกบินบนจับมาหางหัวสุดที่เวินเลยถึงบ้านบาคานเถ่าบักที่ทนแขนขัง แขนขังที่ตอนนั่งนาดโดยที่เดินดันดุงตามพร้อมวานแล้วก็เลยสั่งมารดาบิดาเอ้ยคอยอยู่ดีเด้อเจ้า เด้อเจ้าลูกเสียวต้นเขาไปเดินละตามน้ำปาง น้ำปามโนลานาดน้องปัตตานีอยู่ใจเท่าก็ลัดใจใหม่ ใจใหม่ห่วยหอมผู้พาในการให้เว้าวอนเว้าวอนว่าแม่นางน้ำอื่นตกกระเทินกลางดาวที่กาเว้าห้องหำห้องหำทำให้แสนสุขทำที่นำเจ้าสู่ยามเลี้ยวไปกำผู้เงินจุ่มกุมแต่พากองกระโนนบานบ่เห็นกำจองเว้นมาจังได้หังไก่นางบ่เห็นเก่งบางมายังหลงนำปีไก่ดงนี่ก็ยังมีดงใหม่ไม่ไก่ใหม่มาเลี้ยนลำปากเป่าเลยลวงเข่าถึงเขตฤาษีผู้มีธรรมกาวการวานนองจอมจินใส่ก็เน่าดงพงป่าพงป่าได้เห็นเมียเขาหน่อยขันมานี่โบดีฤาษีตานบอกเก่าที่ทนมโนลาบินบนลวงไปลายมือน้องนางหน่อยก็เดาแหวนลงปากนางหรือสั่งพอไว้จะเดินดันดุงไปนั่งสั่งไว้ไว้ทานลูบขึ้นนั่งสั่งไว้ไว้ทานลูบขึ้นกับทั้งแหวนหัวเพชรแต่แกสีทนไทย ทนไทยอย่าได้ไปแลเยี่ยมแลเยี่ยมมาตามนางเล่าสั่ง เล่าสั่งทางเขาแทนหนักที่เดินได้ก็บ่ถึงเท่าเบิ่งแล้วมันแหวนเพชรเจ็ดสีหากเป็นของนางแพงนางแพงเราบ่ายเอาไว้ทางไปนั่นก็ลำพันนางว่าทางไปนั่นลำพันนางว่าทักป่าหิงหอยหอยส่องส่องกินทุกสิ่งสิ้นผีปงดงนาบากะเลียนอาคมจากฤาษีไทยมนกันภายกันเสือมาเสือละทางข้างกำข้างกำโตได้ผ่านตองลำไม่ทีไม่ไหลตีจบครบส่วนศิลาทานฤาษีลูกศิลาไปเด้อพ่อเฮพันนี่ฤาษีตันมาเออรับสั่งฤาษีตานเออรับสั่งให้ได้นางนาดหน่อยเข้ามาสอนดังหวังเท่าสั่งแล้วที่ใบดาบสอนสินลือสีผ้าปัดบอกทางสอนสีให้จะไปตรงนี้ก็ตามทางวีวี วีวีไปตรงมือพอนี่ก็เดือลายาหลงหลงด้านสั่งผู้เฒ่ายังแกไพ่ดงด้านสั่งเฒ่ายังแกไพ่เสียงไหลไหลมันหวานมันหวานอิ่มอ่อยคอยถูกำกูหนอที่นอนางผัดทางกูหนอที่นอนางผัดทางเมื่อทินทางเร็วโอที่โหห้องทองหาที่โหห้องทองหามาน้องมาแนงมับ
อี
ก็ท่า
<laughs>